สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านไปแล้วนะคะ ลุงช่าง
ยาให้ย่าไป
เดินทางอีกแล้วนะคะ
ป้านะให้ป้าเอน่ะไปซื้อแล้วเอา
ไปแล้วใบบุญ
แต่ว่าก็ลืม
ไปแล้วใบบุญใบบุญ ไปแล้วนะคะ ไปแล้วใบบุญ โอ้เนี่ยฮะวันนี้ ฝนตก สวนหย่อมบรรยากาศ ดีดีนะคะสดชื่นนะคะ ไปแล้วใบบุญนะคะ ดักเจอตรงนี้ไปแล้วไปแล้ว เดินทางมุ่งหน้า ไปแล้วนะคะกรุงเทพ มหานคร อ่าไป
ใครบ้าง
รอคลิปหน้าใครเห็นเครื่องมาพบกันทุกคน
คืบหน้ามาไม่ทัน
บางคนยังอยู่ในบ้าน
น้ำเข้า น้ำออกจากออฟฟิศก่อน
กาแฟเหรอเสือ
มีทุกอย่างเลยเนี่ย
อืม
มีรายชื่อ
มีรายชื่อทุกคน เออเอาไหวไหม
ไหวแต่นั่นของย่านั่นน่ะ
อะไร
นู่นนู่น
ก็เอาน้ำออกจากออฟฟิศก่อนน้ำมันไหลเข้าเมื่อคืน
อืมย่า
เดี๋ยวย่าจะไปกับเสือไหมเนี่ย
ไป
โอเค
ไปไหน
ไปส่งของให้ เอฟ ซี
แล้วก็จะเอาอันนี้ไปด้วยเอา
อ๋อ
อ่ามะมังคุดไปให้ปู่ของยาพาด้วยเพราะ
โอ้เราก็มีคลิปกันไป
เรากินแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นไว้ให้ป้า
อืม
เข้าช่องฟิตไว้ให้ป้า
อืม
ป้ามาจากกรุงเทพแล้วป้าก็จะมากิน
อืม
เพราะว่าเขาอยากมากแกงหน่อไม้ไล่
อืม
มันทำไม่ทัน
อืม
ว่าจะแกงวันนี้แหละแต่ทำไม่ทัน
อืม
ก็เลยพอดีแหละไปตลาดวานอนก็จะไปซื้อของมาไว้
อืมแล้วก็ได้
น้ำยานงยานาง
อืม
ไปเลย
นี่นะคะ เอฟ ซี
อ้าว
นี่มันออกแล้วนี่นี่
โอ้ เกิด
ย่าลงเลิกตรงนั้นหนูปิดไว้ย่าลงเลิกตรงนั้น
มา เกิดมาจังเจอเห็ดดอกเดียว
เออ นั่นแหละปิดนั่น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 นะคะ
อ่าโอ้
นะ
เจอแล้ว
นะสัญญาณเมื่อวานนี้หนูปิดไว้ เห็นไหม
มันไม่ค่อยเอานี่แหละ
เออ
นี่
อืมอืมเฮ้
นี่แต่มันดอกเล็กอยู่เอาไว้มันโตก่อน
ไอ้นี่อะ
เอาไว้
เอาไว้ก่อนเหรอ
มันมันไม่มีเพื่อน มันไม่มีเพื่อนมัน
<laughs> มันไม่มีเพื่อนอยู่ใช่ไหมโอ้
เพราะว่า ขอไป
เออ เดี๋ยวคอย
ขอไปก่อนเพราะว่ามันรอให้มีเพื่อนก่อน
ขึ้นไปดู ขึ้นไปดูมีเพื่อนก่อนนะฮะดิ
ถ้ามันถ้ามันร้อนนะมันจะออกเยอะนะป้าไทยบ้านแต่อันนี้มันไม่ร้อน
อืม อืม เนอะ
ฝนก็ตกเมื่อคืน
อืม
ค่อยนอนกำลังหลับ ออกมา
โอ้โหมาอย่างแรงเลยนะย่า
ฮะ
มันมาอย่างแรงเลยนะ
มาแบบแรงมากเลยเมื่อคืนนะคะท่านผู้ชมยังไงนี่ไง
อืม อืมไม่มี
นี่อันนี้ก็นี่ดอกเล็กๆดอกเล็กๆก็เยอะอยู่ค่ะเดี๋ยวเราก็จะ
ข้างบนนี่มันไม่มี อืม
เอาคุมไว้ให้มันออก
อืม
ถ้ามันร้อนมันจะออกอยู่พี่แต่เชื้อมาทั้งหมดเลยพี่
อืม
เชื้อเยอะ เชื้อเยอะมาก เชื้อมันขาวๆเยอะ
อืม ว้าว ว้าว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 นะสิ
ไป
ไป
ไปยกของไปไว้ที่นั้นแล้วก็รอเพื่อนๆมาแล้วก็แจกกัน ย่าก็จะไปไหว้
นี่นะคะ
ก็อยู่กับย่าฮะ
ฝนตกนะคะสิ ไป เห็ดแดงทั้งนั้นเลย
อ๋อ
ว้าวนี่
อืม
สุดตะลึงสุดอึ้ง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 
โอ
ว้าวนี่นะ
้ ว้าออกเป็นแผ่นเลย
หนึ่งสองสาม
ว้าว
เกิดอะไรขึ้น
สวัสดี
อุ๊ย
โซโอบอกว้าว
ค่ะ
เอ้ย
เวอร์อะไรแต่เช้าเนี่ย
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าที่กกอกนะคะ
นี่ มันมาเป็นแผ่นเลย
อ้าวเขาเรียกเห็ดอะไรยะทำไมมันเยอะจังอะ
เห็ดแดงเห็ดน้ำหมาก
อุ้ยนะ นี่
เห็ดน้ำหมาก
นี่
ดู
อุ้ยอันนี้มันกินได้ใช่ไหม
ว้าได้ได้ได้
อ้
กินได้เลย
วันนี้
าว
นี่
วันนี้ดาราดารามาอยู่เสร็จป้าไทยบ้าน เสร็จป้าไทยบ้าน
ป้าเดินทางแล้วขอให้เดินทางปลอดภัย
เอาเก็บเก็บเก็บ
ไปเก็บ
อุ้ยมันสวยด้วยนะปกติเห็ดเนี้ยมันจะชอบโดนมดกินน่ะ
อืมเก็บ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 
แต่อันนี้มันไม่โดน
ไม่โดน
แสดงว่าเพิ่งงอกเมื่อเช้านี้เอง
นี่
ออกเมื่อคืน
ไปเก็บเห็ดโคนมาเมื่อกี้นี้
ออกมาคืน ไปเก็บเห็ดโคนมาอีกตรงไหนอ่ะ
เออที่หายไปอ่ะ
อ่า
อ๋องามงามงามคุณผู้ชม
เดี๋ยวเราไม่เก็บเราไม่กินหรอกเราเอาไว้ให้ดาด้า
โอ้ทำไมมันออกติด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 กันอย่างนี้เลยเหรอ
ก็ใช่ไงค่อยก็เอ้า
ออกแบบนี้เลยเห็นน้ำหมากมันจะออกแบบนี้เลย
อืมออกเป็นแถวดีด้วยนะแปลกเนาะ
อืมนี่ก็มี อืม อืม
<laughs> ดูดิ
อ่ามัน
ออกเป็นแถวแถว
เออ
มันเป็นเชื้อมันหรือเปล่า
เลย
อืม
จะออกแบบนี้เลย
เออเรียงแถวหน้ากระดานเลยอ่ะ
อืมอืม
ที่บ้านย่าก็จะออกแบบนี้แหละถ้ามันออกมันจะออกเรียงกันเห็นน้ำแร่น้ำหมองมันจะออกเป็นแถว
อืม
อืม
ออกเป็นจุ่ม
ยึก ถ้าดาด้าอยู่นะถ้าไม่ไม่ไม่เราไม่เห็นหรอก ดาด้าเขามาเก็บแต่เช้าโอ้ย่านี่
เออมันเน่าอ่ะให้มันเป็นเชื้อ
อืม เขาใช้ทำอะไรแกงบ่
อืม แกง
ดาด้า
แกงอย่างเดียว
เขาทำอะไรกิน เราก็ไม่รู้
อ่าลูกหิวแล้วดาด้าไปวัดจะไม่กลับมา
อืมไหนหัวอาหารเอามาให้มันกินหน่อย
โอ้โหขึ้นเยอะมากเลย
หัวอาหารมันอยู่ไหนเอาไว้ไหนแม่ดาด้าเพื่อนเอาไว้ใส่
ไม่รู้ ไม่รู้แม่เขาไว้ไหน
นี่ค่ะ
เออ เอาในนี้ก็มีอ่ะ
อุ้ย
โอ้ จะไปดึงออก
หืม
อ่ะไม่บอกป้าที่บ้านบอกอย่าดึงออกเพราะว่ามันอัน้นี้แล้วเออมันอันนี้มันอันนี้มันเป็นมันติดแล้ว
โอ มันแอบอยู่ใต้กระถางด้วยเหรอ
ใช่ นี่นี่
นั่นตรงนั้นด้วยเออ
โอ้โหนี่โคนนี่ก็มี
ฮะแอบตรงไหนอีก
โคน
โอ้
ออกทุกที่
มาออกทุกที่
แต่แล้วก็ไปฝั่งนู้นอีกมันจะมีอีก
ที่มี ไป
ตรงไหนอีก
ที่มี ที่มีต้นยางต้นหังมันจะออกหมดนะ ตรงนู้นนะต้นกล้วยนู่น
ต้นกล้วยมันจะมีอีกต้นกล้วยอีกต้น
ต้นกล้วยอีก ว้าว นี่นะมาอีกกลุ่มหนึ่งตรงนี้จะเจอไหม เจออยู่แล้วนะคะกำลังขึ้นเลยแล้วเราก็เก็บเลยนะย่า ว้าด เห็น
นี่ไง
เสือเสือ
เฮ้ยมานี่
ไหนนี่ต่อต่อต่อ ต่อ
อืม
ว้าด
โอ
ตั้งไว้อ้ย่างนั้นแหละ
ออกในป่ากล้วยนะคะที่เก่าที่เดิม
เมื่อวานนี่เห็นเขาคู่หูเขามาเก็บอยู่ วันนี้คู่หูใหม่มาเก็บ
คู่หูเรามาเก็บ เมื่อวานในคู่หูป้าดานะวันนี้คู่หูป้าไทยบ้าน
ว้า
มาคู่หูปุ๊มาเลย มาเก็บเก็บแล้วก็ไปแกงกินโอ้แกงใส่หน่อไม้
โอ้เอาไปแกงใส่หน่อไม้
แกงใส่หน่อไม้พอดีเลยเห็ดป่ะ
พอแกงอยู่เนี่ย พอแกง
ใช่แกงใส่หน่อไม้ป้าป้าให้แกงหน่อไม้ก่อนไป
อืม นะ
นั่นไงนั่นไงดอกนั้นนะดอกอีกดอกนึง
ไหน ไหนอ่ะนั่นไงอ่ะ
นั่นนะ
มองไม่เห็น
ไปอีกเออนั่นแหละ แกงใส่หน่อไม้เลยนี่เห็ดมันนี้นะ
จริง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 ไป
อ่ะไป
ได้นี่นะคะ
มันใกล้เกินมาของเจ้า
เต็มถุงนะคะ เอฟ ซี
เต็มถุงแล้วไป
ไปมีเห็ดโคนด้วยนะ
มีเห็ดโคนเห็ด
ไป
มีเห็ดโคนแล้วก็มีเห็ดฟางเดี๋ยวเราค่อยแกงแล้วก็จะเก็บมาใส่เลย
เออเราไอ้ที่เราไปเจอมาเหรอ
ที่เราเจอ
อืมเนี่ย
เดี๋ยวเราแกงแล้วเราก็ไป จับมา เอาใส่หม้อเลย
ตักใส่หม้อเลยใช่ไหม สดสด
สดๆเลย
ไป เห็ดขึ้นทุกที่ ตอนนี้ก็เป็นวัน ที่เราต้องเฝ้าโดม
ความสะอาดที่โดมกันนะคะวันนี้เป็นเวรของย่าอาชี ไม่เห็นหัวอาหาร ไม่ดาไว้ซ้าย
ไปดากไว้ในห้องแม่นี่นะคะเห็ดที่เราเก็บมาเมื่อตะกี้นะจะมีเห็ดโคนสองสามดอกนะคะ ก็เดินเดินมาก็ มาเจอเห็ดน้ำหมากนะคะนี่นะ น่ากินไหมคะจีแดงเหมือนน้ำหมากเลยนะคะ
มา
แล้วเมื่อกี้นี้เราก็เจอเห็ดอ่าฟางอีกนะแต่เราไม่ได้เก็บมานะคะแล้วเราวันนี้เราจะไปแกง
กินกับเรา
ดอกไม้ครัวสัญจรนะคะ คลิปนี้นี่คะ คลิปนี้ก็เดินลงมาก็หากับข้าวกับปลาเดินลงมาด้วยเราก็เจอสิ่งนี้นะคะสิ นี่ คลิปนี้แล้วก็สวัสดีนะคะอย่าลืมนะคะสิ่งดีๆมีที่นี่ที่เดียว สวัสดีค่ะ